6:21 นาทีช่วงหน้าแค่เรื่องขายของขายสินค้าเหมือนกัน ก็เลยยิงกันเลยฮะแล้วคนก่อเหตุคุณผู้ชมวัยคุณปู่แล้วอ่ะ70 กว่าแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูครับ
โรงพยาบาลธีรพร โรงพยาบาลเฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าและการดูแลสุขภาพอย่างยั่งยืนมากกว่า 40 ปี ยกระดับจากคลินิกสู่โรงพยาบาล เตรียมขยายกลุ่มบริการศูนย์ผิวพรรณและสุขภาพ เพื่อรองรับตลาด Wellness Tourism โดยวิธีคิดแบบเกิดสวยอยู่สวยจากสวย ตั้งเป้าเติบโต 10%ในปี 2568
เป้าหมายของการตั้งโรงพยาบาลแห่งนี้ต้องการให้เป็นโรงพยาบาลทางวิชาการ เราเน้นเรื่องของการมีนวัตกรรม มีการวิจัยผลประโยชน์จะไปตกอยู่ที่คนไข้ที่สำคัญที่สุดคุณภาพ